486 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้ กับมหคตารัมมณธรรม อัปปมาณารัมมณธรรม หีนธรรม มิจฉัตตนิยตธรรม สัมมัตตนิยตธรรม มัคคารัมมณธรรม มัคคะเหตุกธรรม มัคคาธิปติธรรม ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะโดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุอะไรอะไร ที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 487 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้ กับมัชฌิมธรรม อนิยตธรรม ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้ กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ16 488 ธรรมเหล่าใด ประกอบเข้ากันไม่ได้ กับอุปปันนธรรม อนุปปันนธรรม อุปาทิธรรม อตีตธรรม อนาคตธรรม ปัจจุปปันนธรรม อัจฉตธรรม พหิทธาธรรม สนิทัสสนสัปปติฆธรรม อนิทัสสนสัปปติฆธรรม ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้ กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 489 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับอตีตารัมมณธรรม อนาคตารัมมณธรรม อัจฉตารัมมณธรรม พหิทธารัมมณธรรม ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะ โดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุอะไรอะไรที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 490 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับปัจจุปปันนารัมมณธรรม อัจฉตพหิทธารัมมณธรรม ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะโดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ12 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะอะไรอะไรที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธาตุหก